ผมพูดถึงเพื่อไทยหน่อยหนึ่ง
อืม
เนื่องจากผมเรียนเรื่องการจัดการความขัดแย้งเนาะเวลามันมีความขัดแย้งใหญ่ๆแล้วดูเหมือนว่าแม่งจะแบบคนแม่งฆ่ากันแล้วอะการเจรจาเนี่ยก็ยังต้องเกิดขึ้นมันเป็นหลักพื้นฐานเบสิกมากงั้นเวลาผมมองว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาเปิดบ้านอะ
อืม
แล้วก็คุยกับพรรคการเมืองต่างๆเนี่ยโดยส่วนตัวผมนะผมคิดตรงตามทฤษฎีคือมันไม่ผิดปกติในความ
อืม ครับ
อืม
เห็นผมเป็น
อา
ครับ
ทฤษฎีนะ
อืม
ครับ
ส่วนว่าไอการคาดการณ์ว่าเบื้องหลังมันเป็นยังไงไอ้นั่นเป็นเรื่องทางการเมือง
อืม
โอเค
ก็จริงๆต้องคิดใน2มิติแต่ว่าตราบใดก็แล้วแต่ก็ตามเนี่ยหากการเปิดพูดคุยเนี่ยมันเป็นไปตามทฤษฎีแล้วเนี่ยของการเจรจาแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยทำได้ประการที่2เนี่ยหากพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังไม่ได้ตัดสินใจ
อืม อืม
ว่าจะจัดรัฐบาลผสมข้ามขั้วหรืออะไรอย่างที่หลายคนเนี่ย
อืม
คาดการณ์หรือก็คิดเอาว่าจะเป็นอย่างนั้น
อืม
คุณไม่มีสิทธิ์งัดตีนใส่ลงไปคุณต้องง้างได้ทำได้แค่ง้างตีนคือผมคิดว่ามันไม่แฟร์ก็เหมือนกับตอนที่พรรคเพื่อไทยรณรงค์เลือกตั้งบอกว่าจะไม่มีสองลุงใช่ไหม
อือฮึ อืม
อืม
เขาก็บอกเขาไม่มียืนยันว่าไม่มี
อืม
อืม
ก็เขายืนยันยืนมาขนาดนี้แล้ว
อืม
ถ้าเขาทำสิ่งที่เป็นอื่นอ่ะ
อืม
แล้วเขาต้องมีชุดอธิบายว่าทำไมเขาถึงต้องเป็นอื่นแล้วชุดอธิบายนั้นหากฟังไม่ได้นะเขาก็จะต้องเกิดสิ่งที่เรียกความรับผิดชอบทางการเมือง
อืม
อืม
เกิดขึ้นซึ่งก็เป็นเรื่องที่
หมายถึงตีนที่ง้างไว้
ใช่มันก็จะมาเสียงของคนที่โหวตอย่างผมอะอยู่กับเพื่อไทยเนี่ย
อืม
ครั้งหน้าเนี่ยเกิดทำสิ่งที่เรียกว่ามันไม่เป็นไปตามที่สัญญาประชาคมไว้อะ
อา
แล้วฟังแล้วไม่มีเหตุผลเพียงพอแล้วเข้าใจได้เสียงผมก็หายไปหนึ่งเสียงก็แค่เสียงเดียวบอก
อืม
อืม
แต่ว่ามันก็มีคนจำนวนหนึ่งคือผมเป็นเสื้อแดงเนาะ
อืม
ครับ
ผมก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งที่ผมคิดว่า
มุม
อาโอเค
รูปการ
มอง
เข้าใจเข้าใจ
ความคิดอะเราไล่กันทันหมดอะ
ครับ
อืม
แน่นอนมันไม่ได้เหมือนทุกคนเหมือนผมหรอกต่อให้เพื่อไทยมีบางคนที่เพื่อไทยถึงแม้ว่าจะมีการแบบข้ามสายพันธุ์ได้อะไรได้เนี่ยนะเขาก็ยังจะโหวตเพื่อไทยต่ออันนั้นก็ไม่เป็นไรแต่ว่าผมก็แค่บอกว่าคนที่จะเปลี่ยนไปอ่ะมันก็จะมีนะ
อืม อืม
อืม
จะมีอย่างมีนัยสำคัญ
อืม
โดยเฉพาะพวกที่ทำงานเคลื่อนไหวกันมาเลยเพื่อนผมหลายคนนะโหวต2ใบเลยนะเพื่อไทยเต็มๆเลย
อืม อืมแสดงว่าในตัวพี่หนูหริ่งเองเนี่ยอาจจะต้องบอกหรือไม่ต้องบอกก็ได้แต่พี่หนูหริ่งก็มี
อืมอืม
mark ไว้ในใจอยู่แล้วถูกไหมว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่พี่หนูหริ่งรับไม่ได้ถ้าจะเกิดขึ้นมีใช่ไหม
มีแต่ว่าผมก็รับยินดีรับฟังชุดอธิบายนะครับหากมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดจริงๆไม่ใช่คาดเราคาดหวังนะเป็นสิ่งที่เรารับฟังมา
อา
อืม
อืม
มันเป็นเหมือนเวลาทำสัญญามาเนาะเวลาเราจะแลกสัญญากันอะซื้อขายกันเราก็ต้องดูสัญญาว่าเงื่อนไขใน
อืม
option ข้อเสนอเขาเนี่ยคืออะไรหากมันจ่ายตังค์ไปแล้วแล้วปรากฏว่าของส่งมาไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนตามที่สเปคไว้เงี้ย
อืม อืม อืม
มันต้องมีชุดอธิบายว่าทำไม
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย